สวัสดีครับผม พามาชม รถตู้นิสสันเออร์แวนนะครับคันนี้จะเป็นปี สิบสาม นะครับเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้นะครับ สีดำนะครับ มีกันชนรอบคันนะครับกันชนสแตนเลสนะครับ มามีล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับนี่กำลังล้าง กำลังล้างกำลังทำความสะอาดให้อยู่นะครับนี่เพิ่งเข้าใหม่ ถ่ายให้ดูก่อนใครเลยนะครับ ปี สิบสาม นะครับคันนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับมาก่อนได้ก่อนมาช้ารอคันหน้านะครับนี่ ท่านใดที่หาอยู่ให้รีบนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าหน่อย ดูด้านหน้าหน่อยดูด้านหน้ากันหน่อยพามาดู นี่ สวยๆหล่อๆเลยนะครับ งามๆเลยพี่น้องงามๆเลยนี่ครับนี่ พามาเบิ้งหม่องหม่องล่างเลยครับนี่ สีไม่เคยเคลียร์นะครับคันนี้ ไมล์หกหมื่นกว่าโลนะครับ นายกุญแจอยู่ปะ สตาร์ทเครื่องให้พี่หน่อย อ่าสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยนี่ครับภายใน นี่ครับกำลังจะล้างเครื่องนะครับพรุ่งนี้ล้างเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ท ตัดเครื่องหน่อย นี่โอ้โห เครื่องนิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเลขไมล์นะครับคันนี้ไมล์หกหมื่นกว่านะครับ ลูกค้าคนเดิมไม่ค่อยได้ใช้นะครับซื้อมาจอด อืมก็งงนะคนเรา ซื้อรถไปจอด คนมีตังค์อะเนาะ <laughs> นี่ครับไมล์ เนี่ย ไมล์เท่านี้เลยนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับ เสียงเครื่องนิ่มเลยนะครับเนี่ย นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะเนี่ย เครื่องยังนิ่มเลยอ่ะ เหมือนรถป้ายแดงเลยอ่ะ ประมาณนี้นะครับ สีบางๆป้องๆเลยเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวเปิดไฟด้านหลังดู ทะเบียน สี่เก้าห้าหก นะครับคันนี้เป็นนิสสันปี สิบสาม นะครับ นี่ครับดูภายในซะก่อนเนี่ย สวยๆเดิมๆบางๆนะครับแนะนำคันนี้เลยนะครับ เอาไปใช้ในครอบครัวไปวิ่งทัวร์หรือว่าไปวิ่งรับส่งนักเรียนก็โอเคนะครับคันนี้นะครับ สามเก้าเก้านะครับมาขับไปเลยนะครับมาขี่ไปเลยนะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับถ่ายให้ดูก่อนใครเลย นี่ ภายในอย่างสวยเลย ไม่ไม่ต้องลงหรอก ดับเครื่องเลยนะดับเครื่องเลย อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ล้างเครื่องนะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขัดสีให้ จะได้เงากว่านี้หน่อย ขนาดนี้ยังไม่ขัดสีนะครับแต่ว่าเราจะขัดสีให้เงากว่านี้อีก นี่ครับ คันนี้ปีสิบสามนะครับ ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับเอาไป ลองดูเอาไปพิจารณาดูครับผม ราคานี้นะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับมาช้ารอคันหน้านะครับนี่ สนอกสนใจโทรเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปดนะครับ รถจอดขายอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทองสองแปดเก้าถนนสามสี่ศูนย์อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับที่เข้ามากดติดตามนะครับ เรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลองสองแปดเก้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีครับ